สวัสดี FC ทุกท่านนะจ๊ะพี่นัทโอ้ยคนนี้เดี๋ยวค่อยแวะมาคุยเด้อเดี๋ยวคนเนี้ยเด้อเดี๋ยวป้านัททำธุระก่อนเด้อ นี่นะคะ เจ้าหน้าที่จากเทศบาลนะคะ FC เนาะมาตรวจสอบ ระบบที่ร้านเราว่า เราทำถูกต้องไหมอ่ะนี่ มีค่ะ
สั่งบอกี่ขาดยางตามไปสร้างเอา
<laughs>
โอ้
อ่ะนี่โอ้ยเจ้าของร้านนี่เจ้าของเทศบาลพี่หนูจะบอกพี่เป็นเจ้าของเทศบาล
เจ้าของร้าน ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
อ่ะ พี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
อันนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลมา
ซุ้มไหนนั่งได้ซุ้มเรือนไทยดีกว่าไหมพี่ ร้อน
ไปเข้าเรือไทยกันเรื่องเดี๋ยวให้พี่เพิ่น
ไป ร้อน ให้พี่เขาวัด นะพี่เขามาตรวจสอบนะระบบดักไขมันโอเคแล้วนะ โอเคแล้วนะ ระบบภาษีกำลังเล็ง
นามสกุลอ่านว่าอะไร
อ่านนามสกุลอ่ะ
เส
นั่นแหละตามนั้นแหละเขียนตามนั้นแหละ ไป
อ่านยากมาก
มานี่ มาเข้าซุ้มมานะ FC นะ เราทำนะคะ FC เนาะเป็นระบบมาตรฐาน มีบ่อดักไขมันนะคะที่รับการตรวจสอบจากเทศบาลแล้วนะคะ FC เนาะ
ไม่วัดบ้านเหรอพี่เชิด
นะ อย่างนะ บ้านเหรอน่าจะ 30
เอาแค่ซุ้มไม่
บ้านวัดไหม
ดูเฉยๆว่ามันจะ
ฮะ
มีแยกไอ้ที่ดินทั้งหมดนะว่าเราแบ่งเป็นที่อยู่อาศัยเท่าไหร่เราใช้ทำกิจการเท่าไหร่แล้ว
อ๋อแบ่งแยก
เราก็จะตีอันนี้ออก
อ๋อแบ่งแยกที่ดินออกจากตัวบ้าน เพื่อ
ที่สุดตรงนั้นเลย
ไม่ที่อยู่เพื่อนบ้านเลขที่อยู่ตรงนี้
ใช่ 912หมู่4
ค่ะ 912หมู่4 เลยค่ะ
ตามทะเบียนบ้านก็ตัวนี้เลยนะครับ
ประเภทกิจการร้านอาหาร
ค่ะ ค่ะ ครับนี่
ร้านอาหาร
แหมจะบอกเขาให้เป็นไอ้นี่แหละไอ้เอาน้ำให้แขกหน่อยเด้อไป
แล้วไอ้พวกนี้เขาไม่ได้วัดใช่ไหมพี่เชษวัดแต่เป็นซุ้มใช่ไหม ซุ้มจะพอไม่มีบรรยากาศน่าจะโอเคอยู่นะ
บรรยากาศน่าโอเค
แต่หลังคามันสูงไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เดี๋ยวถ้ามีเงินเดี๋ยวก็ หลังคาเหรอคะ
เพราะว่าถ้าฝนตกน่าจะสาดอ่ะหลังคามันน่าจะลงมาอีกสักนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวแก้กันไปพี่เดี๋ยวค่อยๆแก้กันไป
เพราะว่าเผื่อบางคนเขามากับกิ๊กไงเขาก็ไม่อยากให้โต๊ะข้างๆเห็นไง เขาก็จะเอาลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่เรามีผ้าม่านแบบสวยหรู
มันร้อน
เดี๋ยวถามหน่อยนี่
ไม่ได้เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะ
ไม่เดี๋ยวก็ถามหน่อยนี่เจ้าหน้าที่เทศบาลหรือเป็นนางแบบคะเนี่ย ฮะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลค่ะ
อ๋อโอเคเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลนะ FC หนูขออนุญาตถ่ายแล้วนะ ไม่อยากให้ใครเห็นแต่เห็นทั่วโลกนะหนูบอกให้ก่อนนะ
แต่ซุ้มนี้น่านั่ง อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะเนาะ
ค่ะ
เป็นโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะ
มี ค่ะมีโต๊ะเก้าอี้
พี่ชาติเรามาจองซุ้มนี้เลย
อ๋อ เทศบาลเวลามีงานก็เชิญร้านพี่นัทได้นะเดี๋ยวคิดราคากันเอง
เข้ามาแล้วมันเย็นอยู่นะ
จาก 1,000ก็คิดว่าเป็น 2,000 มีงานฮะ
เออมันเย็นดีเนาะ
เย็นไหมเย็นแต่ก็ตัวเองไปอยู่นอกซุ้มตัวเองก็ร้อนสิ และเดี๋ยวประธานโทษ เออใส่เสื้อ FC <laughs> นี่ พี่ขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเขานี่นะ เดี๋ยวเขาจะไม่รู้นะคะ FC ว่าเรา
สำราญค่ะ
ค่ะนะ เทศบาลสำราญนะคะ นี่ ฮะ
วางระบบภาษีก่อน
ใช่แล้วก็
เดี๋ยวป้ายพี่นัทเอาไปติดไว้ข้างนอกก็ได้ให้คนเห็นว่าเร็วๆนี้
ใช่
ก็ไปติดตรงทางเข้าฝั่งนู้นแล้วก็
อืม
ปากทางฝั่งนู้นแล้วก็ติดเป็นจุด
ก็นั่นแหละเราจะรอไปถามตัวเองก่อนไง เราก็เลยยังไม่กล้าไปติด แล้วก็
ก็ไม่
อืม
ถ้าไม่อยากจ่ายเยอะก็
อืม
เป็นไม่ต้องมีรูปภาพหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาอังกฤษ
เหรอ อันนี้ภาษาไทย
ร้านแล้วต้องจ่ายอยู่แล้วภาษี
เออ จ่ายไปเถอะ อันนี้ไม่ที่
ไม่คือไอการคำนวณภาษีป้ายมันจะมีสามประเภทไง
อืม
ถ้าเกิดว่าเราใช้แค่เป็นตัวภาษาไทยกับตัวเลขอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะจ่ายถูกหน่อย แต่ถ้าเรามีรูปภาพมีภาษาอังกฤษ
พี่เข้ามานั่งข้างในมันเย็น แล้วจะ
พี่อยากเข้ามาเย็นมากเลย
มันเย็นฮะ
โดนไล่มันสิหามว่า
เอออย่าว่าดูร้าย เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขา
ไปอีกหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเพื่อความสบายใจของ FC ในช่องหนูเนาะระบบนะเออระบบบำบัดน้ำเสียโอเคแล้วนะนะระบบระบาดระบาดน้ำเสียนะ FC นะมีหมอก
เอาต้นไม้ปลูกฝั่งนู้น
นะ
เดี๋ยวต้นไม้ที่มาอยู่
การจัดเก็บขยะมีที่ทิ้งขยะให้ชัดเจน
เออแจ้ง
โซดาจะไปไหน
ไปแจ้งสาธาด้วยนะคะถ้าเปิด
ต้องไปแจ้งสาธารณะ
ครับที่จะที่ทิ้งขยะเราต้องชัดเจนเวลาเขามาเก็บขยะอะไร
ใช่ใช่เออ เทศบาลค่ะ ขออย่างได้ไหมอะขอหินคุกสัก3 คันนะลงทางเข้านะ <laughs> เทศบาลจ๋า
ไปแจ้งสทนะ
ฮะไปแจ้งสท
ในเขตตัวเองอยู่
เหรอ ไปแจ้งสทเหรอ ขอไม่มันได้มีความเจริญเข้ามาในท้องที่ไงพี่ใช่ไหม
บรรยากาศได้
เออ
งบซ่อมแซมต้องให้สทเขาจัดการ
อ๋อต้องสทโอเค ขอบคุณมากนะคะ
ลงมาเบื้องหน้าดูดูสิบัดนี้
เออ มา เอาหมอนมานำด้วยเด้อ มีเปลและมีหมอน เดี๋ยวเอาหมอนมานำด้วยเด้อ
ร้านยังไม่เปิดยืมซุ้มนั่งกินเบียร์หน่อยนะพี่นะ
เออ ได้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  โอ้โหเสียออกสื่อทั่วโลก ยืมซุ้มพี่นัทกินเบียร์
เดี๋ยวป้ายตอนไปติดค่อยแจ้งก็ได้ค่ะ
โอเคได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป้ายอันนี้เลยถ้าเอาป้ายอันนี้เลยก็จะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านเราครับ
อ่ะใครทายถูกห้องน้ำอยู่ซ้าย ใครอยู่ซ้าย ผู้หญิงอยู่ไหนอ่ะ พี่เฮ็ดดีแท้ <laughs> ทำไมเฮ็ดดีแท้โซดาจะไปไหน
บรรยากาศหน้ามาก
พาลูกไปหาหมอครับ
เป็นยัง
มันไข่ไข่แห้ง
ไข้แห้งเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอเขาก่อนเขาว่าตรวจเช็คแป๊บนึงนี่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ใหญ่ไฟกระพริบสำหรับเทศบาล
082
672
672
7096ค่ะ ไอ้เบอร์พี่น้องเข้าไปด้วย นี่นะคะ FC ไม่ ถ้าไม่เห็นโลโก้นี้นะ FC เราก็จะไม่คิดว่าเทศบาล
ว่าเป็นลูกค้า
เออเราคิดว่าเป็นลูกค้าและเป็นนางแบบ
แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เปิดร้านเจอนะครับ
ได้ค่ะ
เอาเบอร์ไว้ยังอ่ะ โอเค ไป โซดาลูกไม่บาย
โอ้น้องกีตาร์บอก
ต้าเป็นอะไรไม่รู้ โซดาต้องไปด่วน เดี๋ยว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  เอาตังค์ให้โซดาหน่อย ลูกเป็นหยัง
ไข่ครับไข่ตั้งเมื่อคืนนี่
ใครตั้งแต่เมื่อคืน
แมน
น้องกีตาร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดน้ำการ์ตูน
ไอเอาตังค์ให้โซดาหน่อยสิ เดี๋ยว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 พี่นัทโอนให้ เอาเบอร์บัญชีมา
บ่มี
บ่มีเบอร์บัญชี
มีอยู่น้ำเมียผมเหมือน
เออเดี๋ยวแล้วโทรแล้วบอกพ่อโทรมาหาพ่อเดี๋ยวพี่นัทโอนให้
ครับ
เออ ไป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  แล้วไป
แรงกันมากคือเขา
โอเค ไม่มาเขาสิกลับก็ได้ไงโซดาฮะ
ครับ
เจ้าว่าวไปฮะให้พี่นัทขับรถไปส่งเขาติเอ้ยนั่นน่ะ ไปแล้ว FC ชีต้าไม่สบาย ไปไปไปค่อยๆไป ไปนะ นี่เนาะนะคะ FC เนาะสำหรับร้านอีเป็ดนะคะ FC เนาะ เราก็ โล่งแล้วนะคะ FC เนาะทำไมนะคะ FC พี่นัทนะคะ ถึง ต้องทำอะไรที่มันเยอะแยะมากมายนะ FC เพราะที่ตรงนี้มันที่ถูกกฎหมายนะคะ FC เนาะที่ ทำไมเราต้องแบ่งที่เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เพื่อในการหนึ่งเสียภาษีสองระบบน้ำเราผ่านแล้วนะคะ FC เนาะระบบร้านเราผ่านแล้วระบบการทำร้านเราผ่านแล้ว ทุกอย่างนะคะ FC ไม่ได้เคยบอกใครนะ คือให้ทุกอย่างผ่านแล้วก็สำเร็จ เราไปยื่นเรื่องนะคะกับเทศบาลนะคะ ทุกเรื่อง เพราะว่าเราเป็นร้าน อาหารแล้วนะคะ FC เราขึ้นว่าเป็นร้านอาหาร เมื่อก่อนเราขายเราอาจไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ FC เนาะเดี๋ยวพี่นัทจะแจงรายละเอียดในคลิปหน้านะให้ฟังนะว่า เราต้องทำอะไรมั่ง แต่ที่เขาตรวจสอบมาทั้งหมด คือ เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ FC สบายใจได้แล้ว เราทำถูกต้องนะคะ ตามกฎของเทศบาล 1 บ่อดักไขมันเรามีนะคะ FC เนาะระบบ น้ำทิ้ง ระบบห้องน้ำทำไมเราต้องทำห้องน้ำดี FC นี่แหละค่ะนะมันเป็นร้านอาหารแล้วนะคะ FC มันไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ทำเนาะแค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่นัทจะบอกในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดว่าอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอน 1 2 3 4 นะคะ ร้านอีเป็ด ทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ FC ทุกท่าน สวัสดีจ้า